วันนี้เป็นวันแรกที่ <laughs> ออกมาเดินออกกำลังกาย หลังจากที่ไม่สบายไปตั้งหลายวัน รู้สึกว่าเกือบ 20 วันนะ คราวนี้ไม่สบายแบบ ไม่หนักเหมือนคราวก่อนๆนะ เพราะว่าคราวก่อนๆแบบนอนไม่สบายเป็นไข้หนักเลย แต่คราวนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเป็นแบบคล้ายๆ ไม่มีแรง ปวดหัว ไอ แต่ตอนนี้เขายังชั่วแล้ว มันไม่ใช่ว่าไม่สบายแบบว่านอนแบบติดเตียงนะ คราวนี้เป็นแบบว่า ยัง มีแรงออกไปเดินไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าจะออกไปเดินแบบนี้ มันไม่ไหว วันนี้ก็เลยเป็นวันแรก เฮ้ย แล้วก็เวลาไม่สบายแบบนี้นะ มันเหมือนกับมันไม่ใช่ มันจะนอนก็นอนไม่หลับใช่ไหม เพราะว่าถ้านอนมากไปกลางคืนก็นอนไม่หลับ พอเวลาไม่สบายแบบนี้มันไม่มีแรงทำอะไรนะ มันก็นั่งดูทีวี ดู YouTube ดู ซื้อของ <laughs> ซื้อของออนไลน์นี่ <laughs> แบบว่า <laughs> ตั้งตอนไม่สบายนี่ ซื้อของเยอะเลย เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรมันเบื่อหน่าย ก็เลยซื้อนู่นซื้อนี่ ตอนอาทิตย์เนี่ยจะ มีของมาส่งถึงบ้าน <laughs> ตอนที่ ไม่เป็นอะไร ก็มีนู่นมีนี่ทำไม่มีเวลาว่าง มาดูมาหาเสิร์ชหาของที่อยากได้ใช่ไหม หรือของที่ไม่จำเป็น <laughs> ว่าเอ้ยอันนี้อยากได้ว่ะแล้วก็กดซื้อ บอกตัวเองตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าจะไม่ซื้ออะไร แต่มันก็อดไม่ได้นะ มันซื้อมาสะสมของมันไม่จำเป็น แต่ก็ซื้อมาเพราะอยากได้ <laughs> selfie stick อันใหม่นี่มา อันนี้มันดีมากมันเล็ก พอหักแล้วมันเหลือนิดเดียว ก็เลยซื้อมา ซื้อนู่นนี่นั่นโอ้ย เสียดายตังค์ <laughs> คิดแล้วเสียดายตังค์ส่งกลับก็ไม่ได้ <laughs> เชื่อไหมทุกคนตอนนี้ลาเกษียณมาแล้ว1 ปีเต็มๆ แล้ว1 ปีเต็มๆนี่ได้อะไรบ้างไหม ไม่ได้เลยเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน มีป้าที่เคยเจอกันประจำมาเดี๋ยวต้องทักทายก่อน คุยต่อเมื่อกี้ยืนคุยกับป้าที่เจอกันประจำตอนออกมาเดินนี่นะ คุยกันเรื่องเจ็บป่วยอีกแล้ว <laughs> ยายแก80 กว่าแล้วนะ เกือบ90แล้ว สามีแกเพิ่งเสียชีวิตไป แต่แกก็ไม่มีใครนะ ลูกก็มีลูกอายุเท่าไหร่ลูกก็50 กว่าแล้วนะ50-60แล้วลูกเขาของยายแกนะ แกต้องออกมาเดินทุกวัน แกมีหมาหมาตัวนี้ที่แกเอามาเลี้ยงเนี่ย เป็นหมาจรจัดจากประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แกเล่าให้ฟัง แล้วแกขอมาเลี้ยงก็ดีไปอย่างหนึ่งเพราะว่ามันต้องทำให้ตัวเองต้องออกมาข้างนอกไม่ว่าจะเป็นจะไม่สบายจะขี้เกียจยังไงต้องออกสำหรับเราไม่มีสัตว์เลี้ยงดีกว่าเพราะว่ามันถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเนาะเราก็ทิ้งสัตว์เลี้ยงของเราแล้วเวลาเราไม่สบายอย่างเนี้ย2 อาทิตย์เนี่ย แล้วไม่มีเวลาออกไปไหน เอาหมาออกไปเดินนะก็สงสารมันแล้วเนาะ นั่นแหละไม่มีดีแล้วไม่มีห่วงแล้วตอนนี้ ค่าประกันก็แพง ค่า ยาค่าโรงพยาบาลสัตว์นะสุดแสนจะแพงนะมีคนทำคลิปมาลงบนเรื่องเกี่ยวกับ การ เอาสัตว์ไปโรงพยาบาลนะเมื่อก่อนนะตอนที่เรามีหมานะแพงนะตอนนี้เขาเรียกแพงเข้าไปอีกแล้วก็ ประกัน แต่ก็ดีอย่างหนึ่งประกันที่เนี่ยไม่งอแงอันนี้เล่าจากประสบการณ์ของเราที่เราไป สมัยก่อนนะมันก็เกือบ10 ปีแล้วนะ ประกันเราประกันชั้นสูงเลยประกันแบบว่า ประกัน น้องหมานี่ ราคาประกันมากกว่าราคารถอีกประกันรถอีกนะว่าแล้วได้ยินว่า ตอนนี้พวก corporation มันมา ซื้อโรงพยาบาล สัตว์เลี้ยง ซื้อ คลินิกเล็กๆเนี่ย เด็กๆเล่นกันเด็กๆเล่นออกมาเล่นเนี่ยเล่นหิมะ เด็กๆออกมาเล่นหิมะกัน เพราะตรงนี้มันเป็นโรงเรียน ชั้นประถม แถวนี้จะมีโรงเรียน หลายที่ตรงนี้ชั้นประถมแล้วตรงนี้ฝั่งนู้นมันเป็นชั้นมัธยมแล้วตอนที่เราเดินผ่านมาตรงนู้นมันเป็นแบบโรงเรียนอนุบาล แถวนี้โรงเรียนเยอะ เด็กก็เยอะ เด็กพวกนี้จะมีคนดูแลนะบางครั้งเห็น แบบเด็กพิเศษนะจะมีคนคอยเดินตาม อ้าวถึงไหนล่ะ <laughs> ออกนอกเรื่องเกี่ยวกับการ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ <laughs> มาพูดถึงเรื่องเด็ก ตะเปะสะปะหน่อยนะทุกคนวันนี้เพราะว่า เพิ่ง <laughs> ค่อยยังชั่ว กี้คุยกับป้าแกก็โอ้ยแสบคอแล้วเดี๋ยว คุยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ก่อนเสร็จแล้วต้องขอจบเพราะว่า คอเริ่มเจ็บละ ไปถึงไหนแล้วเรื่อง <laughs> เลี้ยงหมาเรื่องประกัน พูดถึงเรื่องโรงพยาบาลสัตว์ว่า เดี๋ยวนี้มี corporation ใหญ่ๆมันมาซื้อเก็บไปรวมไปหมดเลยนะมันทำให้ ตอนนี้ค่า ค่ารักษาอะไรต่างๆของสัตว์เลี้ยงนะ เพิ่มสูงขึ้นมาก ประกันก็สูง หลักเวลาไปหา หมอพาไปฉีดยาไปอะไรเงี้ย ราคาแพงมาก มีแต่คนบ่น มันมีประเด็นหลายอย่างที่เราไม่อยากจะเลี้ยงสัตว์ก็เพราะแบบเนี้ย คือหนึ่ง ไปไหนมาไหนลำบากไม่สะดวก เพราะว่าเราจะต้องเอาสัตว์เลี้ยงของเราไปฝากเขาไว้ใช่ไหม ราคาก็ค่าฝาก ถ้าไปแบบโรงเลี้ยงนะก็ราคาแพง แล้วไปฝากคนอื่นเขาเลี้ยง เราก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะเลี้ยง ลูกของเราดีขนาดไหน สอง เราก็แก่ตัวแล้ว ถ้าเราเอาสัตว์เลี้ยงที่อายุพอกัน ก็โอเคใช่ไหมไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราแก่แล้วซื้อสัตว์เลี้ยงแบบตัวเล็กๆมาเนี่ยยังเล็กๆอยู่มาเลี้ยง เราไปก่อนแล้วใครจะเลี้ยง ให้เราใช่ไหมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมาให้เรา เพราะว่าพวกนี้มันก็อยู่เป็นสิบสิบปีนะ แล้วก็ สาม ค่าใช้จ่าย ของกินนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าเกิดเราโชคร้าย แล้วสัตว์ของเราโชคร้ายไปเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่สบายหรือมีโรคอะไรเงี้ย เราจะมี กำลังพอที่เราจะช่วยเหลือ สัตว์เลี้ยงของเราไหม เนี่ยมันทำให้เราคิด มันไม่ใช่ว่า เห็นสัตว์นะเราก็สงสารเราก็อยากเลี้ยงนะ ไม่ใช่ไม่อยากเลี้ยง แต่พอมาคำนึงถึง ค่าใช้จ่ายแล้วก็สิ่งประเด็นต่างๆที่เราคิดอยู่เนี่ย ที่เราพูดมาถึงเนี่ย มันทำให้เราไม่อยาก มีไม่อยากเลี้ยง ขอยืมเขามาเล่นนิดหน่อยพอให้หายอยากก็พอ เพราะว่า มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มทางใจและทางใจ อีกอย่างหนึ่งคือที่ไม่อยากเลี้ยงคือ ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงต้องจากเราไปเนี่ย วันที่สัตว์เลี้ยงจากเราไปนี่นะ มันเป็นแบบ เป็นวันที่ สุดแสนจะ ใจสลายนะเพราะเราเอาสัตว์มาเลี้ยงเนี่ย สัตว์พวกนี้เราก็จะรักเราจะดูแลเหมือนเป็น สิ่งอยู่อย่างหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราใช่ไหมถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไม่สบาย เจ็บตรงนู้นตรงนี้ต้องไปหาหมอ ไม่ใช่ว่าจะเสียแต่ตังค์นะ เราเสียใจด้วยถ้ามันถึงเวลานั้น นั่นแหละ ก็เลยตอนนี้ไม่อยากจะ เลี้ยงสัตว์ อยากจะอยู่อย่างเงี้ย <laughs> อยู่เฉยๆพอมาคิดถึงสิ่งพวกนี้แล้วมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยอย่ามีสัตว์เลี้ยงดีกว่า อยู่อย่างนี้ดีกว่า <laughs> ไม่เสียเงินไม่เสียใจ ไม่เสียเวลาเนอะ <laughs> โอ้ยคอแห้ง คลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ย ลืมบอกไปว่าวันนี้อากาศมัวซัวมาก ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่า 10 โมงเช้ากว่านิดหน่อย แล้วก็ วันนี้ กี่องศา บวก 1 องศา เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้มันจะเป็นน้ำแข็งนะ แต่มันก็ไม่เห็นเป็นน้ำแข็งเลย วันนี้เดินได้สบายเพราะหิมะละลายตามถนนละ โอ้ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ยเจ็บคอ